โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้องดูผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ วันนี้เราก็อยู่รายการ AOB Arena of Bug นะฮะ ก็เป็นรายการที่ดอยจะมาพูดถึงบั๊กต่างๆของ ROV ที่ควรแก้ แต่มันยังไม่แก้สักทีนะครับ นานมากแล้วนะครับ มาดูดีกว่ามีบั๊กอะไรกันบ้างที่น่าสนใจในวันนี้มารับชมกันเลย ก็เดินดอยขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ดอยอัดวันที่ สิบสาม เดือน สิบ ตุลาคมนะสองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดมีบั๊กไหนแก้ไปแล้วเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ที่อัดเนี่ยมันยังเกิดขึ้นอยู่นะ โอเคนะครับมาเริ่มที่บั๊กแรกกันนะครับที่ ROV เนี่ยยังไม่แก้นะครับนานถึง สาม ปีเลยนะครับก็คือบั๊กลาวิวนั่นเองนะครับหรือบั๊กยิง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับหลังจากที่ดอยเนี่ยได้กลับไปดูคลิปตัวเองเนี่ยไอ้บั๊กยิง สิบเอ็ดนาฬิกาดอยได้รับข้อมูลมากขึ้นนะว่าจริงๆบั๊กนี้ติดยังไงมากขึ้น ซึ่งบั๊กเนี้ยดอยอธิบายสั้นๆมันคือการยิงธรรมดาที่ปกติลาวิวจะยิง สาม นัดถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดติดบั๊กเนี้ยลาวิวจะยิงเท่า damage ยิงนัดเดียวแต่ยิง สาม ครั้งแทน ซึ่งมันจะเท่ากับการยิง สามร้อยเปอร์เซ็นต์แทนที่เป็นการยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม นัด ซึ่งมันแรงมากนะครับดอยบอกเลยว่าบั๊กนี้เป็นบั๊กที่แรงมาก ซึ่งดอยคิดว่ามันน่าจะแก้แล้ว แต่เวลาผ่านไปผ่านมานานถึง สาม ปี ดอยกลับไปลอง test ดูบั๊กนี้ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็คือลาวิวเนี่ยเรารอจน passive ใกล้จะหมดแล้วก็กดยิงออกไปนะครับถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยโดนเรายิงนะครับในขณะที่เรายิง passive อยู่แต่กระสุนเนี่ยมันลอยไปถึงแล้ว passive เราหมดพอดีเนี่ยก็เท่ากับว่าบั๊กเนี้ยก็จะติดนะครับอันนี้เท่าที่ดอยฟังมาพูดง่ายๆคือยิงไกลๆตอน passive ใกล้หมดเนี่ยก็จะมีโอกาสโดนสูงกว่าการยิงใกล้ๆตอน passive ใกล้หมดอ่ะประมาณนี้ซึ่งมันยังทำได้อยู่นะปัจจุบันก็ยังทำได้นะครับซึ่งดอยอ่าน patch ในล่าสุดของซีซั่นสามสิบสองมาก็ยังไม่มีแนวโน้มว่ามีตัวนี้แก้ ซึ่งมันผ่านมา สาม ปีแล้วนะตั้งแต่ดอยอัดคลิปมาเนี่ยซึ่งจริงๆมันอาจจะมีมาก่อนหน้านี้ก็ได้ตั้งแต่ลาวิวมานะครับแต่ว่าตั้งแต่ดอยอัดลงคลิปไปเนี่ยสามปีแล้วนะครับตอนนี้บั๊กนี้ก็ยังคงอยู่กับเราต่อมาสืบเนื่องมาถึงวันนี้ได้นะครับสำหรับบั๊กลาวิวนะครับนะครับมาต่อบั๊กต่อมาตอนนี้บั๊กตัวนี้โกงมากแล้วล่าสุดก็กำลังจะ buff แล้วก็ถ้าดอยฟังจากผู้ที่ไปเล่นในเซิร์ฟไต้หวันมาที่เขาปรับ patch ไปแล้วเนี่ยก็ยังบั๊กอยู่นะสำหรับซีซั่นสามสิบสองสำหรับเอนโซเอนโซมีบั๊กหนึ่งที่ดอยมองว่าโกงมากๆในตอนนี้ แล้วก็ทำให้ตัวมันเล่น roam ได้ แล้วก็เก่งมากด้วยนะครับ ก็คือบั๊กท่าสองทุ่มทะลุ ซี ซี นะครับท่าสองของเอนโซเนี่ยเวลาเราเกี่ยวโดนนะเนี่ยมันจะมี option ใน skill สองที่สามารถกดซ้ำอีกครั้งได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้โกงเท่าไหร่หรอกไอ้การทุ่มอ่ะไม่เก่งเท่าไหร่มันก็คือ ซี ซี ประเภทหนึ่งเหมือนแกร็กฮุกแต่มันเป็นการทุ่มมาข้างหลัง ซึ่งเอนโซเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งมันสามารถทุ่มทะลุกัน ซี ซี ได้ อย่างเช่นพวกอมตะแข็งกัน ซี ซี ไม่ตกเป็นเป้าหมายอะไรก็ตามทุ่มได้หมดนะครับขอแค่กดก่อนที่อีกฝั่งจะกด skill นั้นๆ อย่างเช่นดอยกดทุ่มก่อนที่เขาก็จะกดแข็ง ดอยก็จะทุ่มตัวที่มาแข่งได้เลย ดอยกดทุ่มช้างที่ก่อนจะกดกัน ซี ซี ช้างที่ติดกัน ซี ซี ก็จะโดนทุ่มมาอยู่ดี หรือ ulti วันเดอร์ที่กัน ซี ซี อย่างเงี้ยถ้ากดทุ่มก่อน ulti วันเดอร์กัน ซี ซี ก็จะทุ่มมาได้ทันที ซึ่งจริงๆ แล้วตามหลักการเนี่ยเวลาตัวใดตัวหนึ่งไล่ skill กัน ซี ซี เนี่ยมันก็จะกัน ซี ซี ระหว่างไล่แล้ว แต่ ซี ซี มันไม่ควรจะโดนระหว่างนั้นไงแต่นี่มันสามารถทะลุกัน ซี ซี มาได้ ซึ่งใน skill ก็ไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะเมื่อก่อนก็ไม่เคยทำอย่างนั้นได้นะเพิ่งมาเป็นหลังๆก็ตอนที่ patch เอนโซ buff เมื่อนานมากแล้วนะครับที่มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันเลยทำให้เอนโซเนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะเวลาเจอกับเทพๆทั้งหลายนาคอสเอยอ้อยเอยคีล่าเอยวอนเดอร์เอยอะไรเงี้ยบางทีทุ่มได้หมดเลยนะครับทุ่มแล้วทะลุกัน ซี ซี มาเลยทะลุแข่งมาเลยแบบทุ่มมูลาดแบบเอามาตายได้เลย เพราะงั้นดอยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากนะทำให้เอนโซเนี่ยเล่น roam ก็เก่งนะครับเล่นป่าก็ดีนะครับด้วยบั๊กอันนี้ที่ทำให้แบบว่าเวลาดวลกับพวกตัวมีอมตะหรือตัวมี พวกของใช้อะไรดีๆเนี่ยสามารถทะลุกันซีซีได้อย่างง่ายดายนะครับก็เป็นอันนึงที่โกงมากๆนะครับแล้วก็แก้ทางยากมากๆโอเคครับมาต่อที่ bug ที่สามกันต่อดีกว่านะฮะ bug เซเนียลมุเกนนะครับ bug นี้เนี่ยดอยเพิ่งลงคลิปไปประมาณสองเดือนสามเดือนได้มั้งครับ bug นี้ก็เป็น bug ที่หลังจากที่เซเนียลเนี่ยได้รับการ buff ให้สามารถกด warp ลงทันทีได้ bug นี้ก็เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามาค้นพบทีหลังนะครับ bug มุเกนเนี่ยเป็น bug ที่ทำให้ตัวของเซเนียลเนี่ยหลังจากเริ่มกดใช้การ warp แล้ว warp แบบเร็วๆได้เนี่ยพอกด warp สักรอบหนึ่งเนี่ยตัวของเซเนียลเนี่ยจะมีออร่าบางอย่างขึ้นมานะครับที่มองไม่เห็นนะครับตัวละครตัวใดก็ตามที่มี skill ตีและล็อกเป้าหรือ skill แล้วพุ่งมาหาตัวเซเนียลได้เนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาถึงเซเนียลได้นะครับก็จะหยุดอยู่กับที่นะอย่างเช่นฟอร์เรนที่มี passive ในการพุ่งเข้ามาตีเซเนียลตรงๆเนี่ยก็จะใช้ passive และยืนอยู่กับที่นะครับไม่พุ่งเข้ามาหรือแบบพวกวอลขาดอะไรเงี้ยปามือมาแล้วจะกดติดตามมาเนี่ยก็จะไม่ติดนะครับก็จะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับหรือบัตเตอร์ไฟที่มี ulti ล็อกเป้าเนี่ยก็จะพุ่งมาไม่ได้นะครับจะกระโดดอยู่กับที่นะอะไรประมาณนี้ก็คือเป็น bug ที่ทำให้เซเนียลเนี่ยไม่โดนอะไรก็ตามที่เป็น skill ล็อกเป้าหรือแบบอ้อยอาร์อีตีธรรมดาที่มันจะล็อกเป้าโดดตามเราเนี่ยก็จะไม่โดดตามเราก็จะเกาอยู่กับที่นะครับซึ่งบางทีไม่โดน damage ด้วยนะเป็น bug ที่ทำให้ตอนนี้เซเนียลไม่สามารถใช้งานแข่งได้นะครับซึ่งถ้าเราจะผิดเป็นมาทั้งงานแข่งงานหนึ่งแล้วมันนานมากๆแล้วนะครับซึ่งมันเป็น bug ที่ดอยบอกว่าควรรีบแก้ที่สุดแล้วเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่ามันทำให้ฮีโร่ไม่สามารถใช้งานแข่งได้ bug นี้ก็นานแล้วเหมือนกันเราไม่แน่ใจครึ่งปีแล้วหรือเปล่านะครับ bug เซเนียลก็ฝากด้วยนะสำหรับทีมงานไกน่านะถ้าฟังอยู่นะฮะโอเคนะครับไปต่อที่ bug ต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ bug นี้เนี่ยอาจจะไม่สำคัญมากแต่ก็มีสองปีนะสำหรับ bug ฟอเรนติโนลำและ passive ไม่มี damage นะฮะซึ่งดอยจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นตอนไหนแต่มันจำได้ว่ามันเป็นมันนานมากๆแล้วนะ bug นี้ยังคงเกิดขึ้นบ้างแต่ไม่ได้ประจำก็คือเป็นการใช้ passive ของฟอเรนเนี่ยแต่บางทีมันพุ่งเข้าไปหาแต่ damage ไม่เกิดไม่รีเลือดเกิดขึ้นบ้างยังไม่พบสาเหตุในการเกิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบัน <laughs> ตัวมันยังโกงอยู่มากนะครับก็เลยไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะปกติต่อให้ติด bug นี้ตัวมันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากอยู่ดีนะส่วนใหญ่มันจะติดประมาณแบบราวสัก สามสี่ ชุดได้จะเกิดสักทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เกิดบ่อยมากนะแต่ bug นี้ก็ถือว่าเป็น bug ที่เกิดมานานมากๆนะแต่ฟอร์เรนออกมานะครับประมาณนี้ต่อมามาดูที่ตัวที่ bug บ่อยที่สุดในเกม RoV นะครับก็คือตัวของโทนนั่นเองนะครับหรือทอนนะฮะทอนของเรานะครับมีการ bug ที่กระสุนฟ้ามานานมากตั้งแต่การปรับครั้งล่าสุดเลยนานมากแล้วนะครับกระสุนฟ้าจริงๆเนี่ยมันควรจะยิงเป็นโบนัส damage ของตัวของพลังโจมตีของทอนนะครับแต่จริงๆตอนนี้มันยิงเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ของทอนก็คือไม่ว่าทอนจะยิงเป้าหลักเท่าไหร่กระสุนสีฟ้าก็จะยิงแรงเท่าทอนยิงเสมอนะตอนนี้ไม่สนใจว่าจะใส่กี่นัดเมื่อก่อนเนี่ยยิ่งใส่เยอะยิ่งกระจายแรงขึ้นใช่ไหมตอนนี้เหมือนเดิมเลยไม่ว่าคุณจะใส่กี่นัดคุณก็จะยิงกระจายเท่าเดิมแค่ใหญ่ขึ้นวงกว้างขึ้นเฉยๆซึ่งมันไม่ตรงกับคำอธิบายแล้วหนึ่งแล้วตามความเป็นจริงเนี่ยมันแรงกว่าปกตินะมันเหมือนตีกระจาย damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะงั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเก่งมากนะใน patch นี้เพราะงั้นเวลาดอยเล่นทอนเนี่ยดอยก็จะแนะนำทุกคนว่าใส่สีฟ้าทุกนัดนะครับเพราะสีฟ้าเนี่ยมันเท่ากับยิงกระจายเลยแล้วก็ไอยิงกระจายเนี่ยมันสร้าง damage พวกกระสุนม่วงได้อยู่แล้วนะแล้วก็ stun ได้ก็เหมือนกระสุนฟ้าปกติแต่ว่าตอนนี้คือ damage มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์แทนไงคือสไลด์ยิงก็ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าทุกตัวเพราะงั้นมีผลมากๆตอนนี้กระสุนฟ้ายังติด bug อยู่แล้วก็ไกลหน้าก็ยังนานแล้วดอยว่าเป็นปีแล้วสับกระสุนฟ้าทอนเนี่ยก็คือมันปล่อยเงียบไปเลยถึงแม้ว่าตอนนี้ bug นี้จะทำให้ตัวของทอนเนี่ยพอเล่นได้นะครับแต่ว่าตามหลักการเนี่ยคือมัน ทำให้ตัวละครมันยัง bug อยู่นะครับไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะแล้วก็ตัวละครมันจริงๆมันควรจะใส่สีฟ้าหลายๆนัดแล้วยิงแรงกลายว่าตอนนี้ใส่สีฟ้าก็ยิงเท่าธรรมดาไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับต่อให้สไลด์ยิงก็ไม่ได้ค่อยแรงเท่าไหร่ยิงเบามากนะสำหรับกระสุนสีฟ้านะตอนนี้ใส่หลายนัดก็ไม่ช่วยอะไรใส่นัดเดียวแหละคุ้มสุดนะครับเพราะมันแรงขึ้นด้วยนะฮะจริงๆมันมี bug ยิงเบิ้ลอีกแต่ดอยมองว่ามันนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยมากเลยสับถอนนะฮะโอเคจบกันไปนะครับต่อมาก็เป็น bug ที่ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะครับ bug นี้ก็คือบั๊ก ROE โหน damage ท่าสอง สองเท่าซึ่ง bug นี้เนี่ยเป็นมาถ้าดอยจะผิดน่าจะเป็นมาตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ปล่อย ROE มาก็ราวๆสามปีนะครับตั้งแต่ดอยมีคลิปรีวิว ROE สามปีที่แล้วนานมากนะครับก็ไอ้ bug เนี้ยดอยมองว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกๆเลยที่มานะครับตอนแรกมันน่าจะเป็นข่าวโคมลอยแต่ว่าจริงๆทำไปทำมามันก็ยังติดอยู่ตอนนี้ดอยเข้าไป test มาก็ยังติดอยู่นะครับ bug นี้วิธีการทำเนี่ยค่อนข้างจะ simple แต่ต้องฝึกนิดหน่อยนะครับก็คือการโหนปกติเนี่ยเราจะโหนแล้วโดดเหยียบถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราโหนแล้วชนเนี่ย damage มันก็จะได้แค่ประมาณนึงนะไม่แรงมากแต่มันมีวิธีหนึ่งครับที่ทำให้เราโหนแล้วชนแล้วเนี่ย damage ขึ้นเป็นสองเท่าได้ซึ่งมันแรงมากครับช่วงต้นเกมถ้ารับสองนำเนี่ยคือโคตรแรงแรงมากๆแบบโขกทีแบบหลายร้อยนะครับเอาวิธีการนั้นก็คือเวลาเราโหนเนี่ยพอจังหวะที่จะชนเนี่ยให้กดอนาล็อกการเดินเนี่ยตรงข้ามกับทิศที่เรากำลังโหนไปอย่างเช่นเรากำลังโหนขึ้นถูกไหมก็ให้กดเดินลงแทนเพื่อเป็นการ cancel การโหนถ้าเกิดเราปล่อยตัวพอดีจังหวะชนมันจะนับว่าเราชนสองครั้งและ damage มันจะคูณสองแทนซึ่งอันเนี้ยเป็น bug ที่ค่อนข้างโกงมากเพราะว่ามันทำให้ damage ของ ROE ที่ปกติมันถ้าเราอยากได้ damage เนี้ยอาจจะต้องใช้ skill หนึ่งเพื่อเพิ่ม damage ใช่ไหมแต่จริงๆเราใช้แค่ท่าสองเพื่อเพิ่ม damage สองเท่าได้ปกติ ROE ก็เป็นตัวที่แรงมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาตรงๆ main ROE หลายๆคนใช้ bug นี้เยอะมากนะโดยไม่แน่ใจว่าในแข่งเขาใช้หรือเปล่านะมันพิสูจน์ยากนะเพราะว่ามันต้องดูว่า damage มันขึ้นไวแค่ไหนด้วยเวลาโหนชนนะวิธีการดูก็คือ damage มันจะแรงกว่าปกติสองเท่านะในจังหวะโหนชนนะครับคือถ้าเกิดคนไหนโหนชนแล้วท่าทางแปลกๆ damage มันพุ่งแปลกๆเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าเขาใช้ท่านี้นะครับเพราะท่านี้เนี่ยมัน damage เพิ่มมาสองเท่าเลยในเวลาโหนชนเนาะประมาณนี้นะครับก็เป็น bug ที่ออกมาแล้วประมาณสามปีตั้งแต่อ้อยปรับมาเนี่ยก็ยังไม่เคยแก้นะครับฝากไกด์หน้าด้วยนะครับอันนี้นานมากแล้วซึ่งมันทำให้ตัวอ้อยที่ปกติเก่งมากอยู่แล้วนะจริงๆไม่ต้องมี bug นี้มันก็เก่งนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะทำให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะสำหรับคนด้วย main มันนะครับอ่ะประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ bug สุดปั่นของดอยกันบ้างครับอย่าง bug ของเพนนะครับ bug ที่เจ็ดของเรานะฮะที่เพนเนี่ยสามารถกด skill หนึ่งได้รัวๆนะถ้าเรากด skill หนึ่งอย่างถูกต้องนะครับในตัวของเพนเนี่ยสามารถกด skill หนึ่งรัวๆได้นะครับถ้าเราใช้จังหวะที่เพนเนี่ยท่าหนึ่งใกล้จะหมดแล้วเนี่ยให้ปล่อยอนาล็อกนะครับแล้วก็กดท่าหนึ่งซ้ำให้ถูกจังหวะนะครับก็จะเป็นปลายๆท่าหนึ่งหมดเหมือนกันนะครับเราจะสามารถกดท่าหนึ่งซ้ำได้นะครับก็คือสามารถกดท่าหนึ่งซ้ำได้จนกว่า Energy จะหมดเลยนั่นแหละก็ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งได้คือวิ่งในทั้ง map อะครับซึ่งดอยเคยทำคลิป bug นี้ไปแล้วนะครับดอยไม่แน่ใจเหมือนกันว่า bug นี้มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะขึ้นพอประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา นะครับก็เป็นบั๊กหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เพนเนี่ยใช้ skill หนึ่งได้รัวๆนะถ้าอยู่ในมือคนที่ชำนาญนะก็เป็นบั๊กหนึ่งที่น่ารำคาญพอใช้ได้เลยนะสำหรับบั๊กของเพนนะครับประมาณนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเจ็ดบั๊กมาแรงนะครับของวันนี้ของ ROV เรานะครับบางบั๊กเนี่ยก็อยู่กับเรามาราวสามปีได้นะครับนานมากๆบางบั๊กที่คือตั้งแต่ปล่อยออกมาเลยก็มีถึงแม้ว่าจะมีบางบั๊กที่แก้ไปแล้วอย่างเช่นโอเมก้าเอา ulti กันขึ้น dark ได้ใน patch หน้าแก้แล้วนะครับน่าดีใจด้วยนะครับบั๊กนี้แก้แล้วของดีแลกก็น่าจะแก้แล้วนะดอยไม่ชัวร์นะอันนี้ไม่ชัวร์บั๊ก warp อันนี้ดอยไม่ได้ตามดอยเลยไม่ชัวร์ไงว่ามันยัง warp แล้วรีเลือดได้เหมือนเดิม อันนี้ไม่ชัวร์ไม่ได้ตามนะครับอ่ะมันยังมีหลายบั๊กที่เขาแก้ให้แล้วบั๊กอีชาเนี่ยที่ดอยทำคลิปไปเนี่ยเขาก็แก้ให้แล้วนะครับนะจริงๆมันปล่อยมาเป็นครึ่งปีเหมือนกันนะกว่ามันจะแก้แต่คือพอเราทำคลิปเนี่ยเขาแก้ให้ไวนะดอยก็หวังว่าเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะทำให้บั๊กเนี่ยได้แก้ไวมากขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยไปคอมเมนต์ให้ไกลหน้าด้วยนะฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ดอยก็ไม่สนับสนุนการใช้บั๊กนะแค่มาพูดให้ฟังว่าบั๊กพวกนี้มันอยู่กับเกมนานเกินไปแล้วแล้วบางบั๊กเนี่ยส่งผลกระทบกับการแข่งด้วยอย่างอย่างบั๊กเซเนียลเงี้ยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถใช้การเซเนียลได้จริงๆอ้อยเนี่ยดอยในแข่งอาจจะมีคนใช้บั๊กก็ได้นะมัน test ยากนะฮะอะไรอย่างงี้มันก็เกิดขึ้นได้จริงๆบั๊กเอนโซก็เกิดขึ้นในแข่งด้วยนะครับหลายบั๊กเนี่ยมันเกิดผลกระทบกับงานแข่งค่อนข้างเยอะเนาะเพราะงั้นดอยก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้ดอยด้วยนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามนะครับหรือเพื่อนมีคลิปไหนอยากให้ดอยทำเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะเดี๋ยวดอยไล่ทำให้นะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน